สวัสดีครับป้าแดงครับ คลิปวิดีโอจากเมืองจีนครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปักกิ่ง ตอนที่บันทึกนี่ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วที่ปักกิ่งครับ ก็ ไม่มีอะไรก็เนื่องในวาระที่เป็นงานเกษียณ นะครับของป้าแดงนะครับ ก็เลย อยากจะ แสดงความยินดีกับป้าแดงครับที่เดินทางมาถึง จุดหมายปลายทางของการเป็นข้าราชการ ครับ ที่ผ่านมาได้ร่วมงานกันก็รู้สึกได้ประสบการณ์เยอะแยะมีโอ้เราทำงานด้วยกันเรื่องราวมันเยอะแยะมากมาย มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีเยอะแยะนะครับ แต่ก็ ถึงเป้าหมายครับ ถึงเป้าหมายป้าแดงก็ได้เกษียณครับ ผมก็ยังต้องทำงานต่อไปครับ ก็หลังจากนี้ก็หวังว่าป้าแดงครับจะสุขภาพ ดีครับ แล้วก็ ไม่เจ็บไม่ป่วยครับ แล้วก็มี อารมณ์ที่ดีครับ แล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆขึ้นครับ อะไรที่มันหนักๆก็ เบาได้เบา เบาได้เบา แล้วก็รักตัวเองเยอะๆป้าแดงครับนุ่งๆน้องๆก็เป็นห่วงครับ ยังไงก็ ผมก็ขอบคุณที่ สอนงานเนาะที่ให้ประสบการณ์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาพูดคุยนะครับ หลายๆเรื่องก็ทำให้ผมพัฒนาขึ้นเยอะครับจากป้าแดงก็ต้องขอบคุณอย่างสูงครับและในอนาคตถ้ามี นะครับมี เรื่องอะไรที่ผมจะพอช่วยเหลือได้ก็อย่าได้เกรงใจก็ ยกหูโทรเข้ามาครับเนาะก็ ยินดีด้วยครับ แล้วเจอกันที่เชียงใหม่ สวัสดีครับ